ครับ <coughs> สวัสดีครับวันนี้จะมาให้ดูเคสขูดซิลิโคนเหลวนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับช่วยพิมพ์มาบอกว่าได้ยินหรือไม่ได้ยินนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกนะครับ ธีรพรนะครับที่จอดรถครับฝนกำลังจะตกครับเราไปหาคนไข้ครับเขาลืมยาไว้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับเราเอายามาให้คนไข้นะครับ ตอนนี้คนไข้อยู่ที่รถแล้วนะครับ โอ้โหหลังทำไปไม่ถึง24 ชั่วโมงครับฝนตกครับเร็วครับพวกเรา คุณเอครับ
คุณเอป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเอายามาให้ครับ
เอายามาให้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไปไหนต่อครับเนี่ย
อ๋อว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามค่ะ
ไปช้อปปิ้งที่ไอคอนสยามต่อนะครับ
ขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะครับไหนดูหน้าก่อนทำหน่อยครับทีมงานครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ
ขออ่ะงั้นขอติดรถไปด้วย
ขอติดรถไปด้วยครับ
คนหนึ่งโอเค
ไปรีวิวขอติดรถไปด้วยครับ
โอเค เดี๋ยวติดรถก่อน
เฮ้ยผมไปแอบตรงนี้ก่อนดีกว่าถอยก่อนถอยไม่ได้ เฮ้ยนี่หลบก่อนเดี๋ยวมือถือเปียก
อ่า
นี่นะครับ ถอยไปเลยครับ
ลูกค้าจะไปไอคอนพอดีขอติดรถไปด้วย
โอ้ฝนตกแล้วตอนนี้พี่น้อง เดี๋ยวส่งรูปให้ผมหน่อย ตอนนี้นะครับไปแล้วครับตอนนี้ขออนุญาตติดรถ
ขอติดรถไปด้วย
โอ้ฝนตก เฮ้ยเป็นติดขา
มันจะคับแคบหน่อยนะพี่
โอ้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวปิดเพลงหน่อยก็ได้ครับผม
โอเคครับ
พอดีเดี๋ยว
โอเคครับได้ครับ
โอเคไม่ได้ยินเสียง
ได้ครับ
ตอนนี้นะครับเราเหตุการณ์สดครับ จะรีวิวคนไข้ครับพาเอายามาให้ครับกินยานี่ครับเนี่ย
ทานละค่ะ
นี่นะครับอยู่กับคุณเอนะครับ
ค่ะ
ขับรถได้ปกติใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้ปกติเลยค่ะ โอ้ยฝนตกด้วย
<laughs> นี่นะครับ
ค่ะ
หลังทำไม่ถึง
อ่าทำเมื่อคืนนี้เองค่ะแล้วก็ตอนนี้ตอนเช้าก็มาตัดไหมแล้วก็ก็กำลังจะไป ช้อปปิ้งต่อค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ เราอยู่ที่รถคุณเอนะครับก็อาจจะเดินทางกันช้าๆนะขออนุญาตขอติดรถไปรีวิวด้วยครับผม
ค่ะ
จะพาคนไข้ ไปไอคอนนะครับ ไปถูกป่ะครับเนี่ย
โอเคค่ะ ไม่ถูกค่ะ
ไม่ถูกเดี๋ยวตามผมมานะครับ
โอเคค่ะ
นี่นะครับใครอยากมาทำ FaceLock นะครับก็ เชิญได้เลยนะครับขับรถได้ปกตินะครับ
ใช่ค่ะปกติเลย
ไม่ต้องรีบนะครับเหลี่ยมนี้จะอันตรายนิดนึงนะครับ
โอเคค่ะ
นี่นะครับตอนนี้เราไปกับคนไข้นะครับ นี่นะครับเมื่อคืนนะครับ
แทบจำตัวเองไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ทำไมสวยขึ้นขนาดนี้
ระวังเหลี่ยมนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเรา อยู่ในรถนะครับเอายามาให้คนไข้แล้วจังหวะฝนตกพอดีนะครับผมก็จะติดรถมาด้วยเลยนะครับผม
อืม ปกติจะเปิด GPS แต่ว่าแบตหมดพอดี
นี่นะครับคลินิกเราอยู่ตรงแถวนี้นะครับไหนๆก็มาแล้วครับผมจะรีวิวคลินิกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
มาเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจกลัวว่าทำเสร็จเราต้องบวมต้องพักฟื้น
เดี๋ยว คุณเอชิดซ้ายนี่ครับชิดซ้ายเดี๋ยวผมบอกทางลัดให้ครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ตัวนี้นะครับเราอยู่บนรถนะครับจะพาไป ดูว่าใช้ชีวิตได้ปกติเป็นยังไงนะครับที่ห้างไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครจะไปไอคอนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ออกจากคลินิกมานะครับแล้วก็ชิดซ้ายนะครับ เป็นการบอกทางเลยแล้วกันคลิปนี้นะครับ ชิดซ้ายนะครับแล้วก็ขับไปตรงๆนะครับไม่ต้องรีบขับนะครับตรงนี้
โอเคฝนตกเนาะ
ฝนตกครับ แล้วก็ ชิดซ้ายเลยครับคุณเอครับระวังวัวไฟครับ
โอเคค่ะ
เราจะมีซอยลัดไปนะครับจะเป็นซอย18นะครับ
อ๋อ
นี่นะครับจะมีซอย18นี้นะครับ ตรงนี้คือเป็นสำหรับไว้ยูเทิร์นนะครับตอนนี้ทำถนนอยู่นะครับแนะนำให้มาทางนี้นะครับ ลาดยา18นะครับ นี่นะครับมีคนบอกสวยจริงๆเลยครับผม
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ก็คือยังขับรถได้ปกตินะครับสำหรับใครที่ จะมาทำสวยนะครับแล้วก็กังวลว่า จะใช้ชีวิตได้ปกติหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับขออนุญาตถ่ายคุณเอประกอบ
ปกติเลยค่ะไม่เจ็บไม่บวมปกติทุกอย่างเลยค่ะแต่มีความรู้สึกแค่ว่าหน้าตึงๆเท่านั้นเองค่ะ
นี่นะครับตอนนี้เราเข้าซอย18มาแล้วแล้วก็พอขับมาสุดซอยเนี่ยให้เลี้ยวซ้ายนะครับสำหรับใครที่มาไม่ถูกหรืออยากไปไอคอนนะครับมันก็จะวนกลับไปที่คลินิกเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
แต่ว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยข้างหน้าเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายมานะเราจะมาถึงไฟแดงตรงนี้ไฟแดงตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ข้างหน้าจะเป็นตลาดคลองสานนะครับถ้าเราเลี้ยวซ้ายคือไปคลินิก
อืม
เราเลี้ยวขวาไปไอคอนตอนนี้ไฟเขียวแล้วครับโอเคครับ นี่พาไปดู
เราเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ
รีวิว เลี้ยวขวาครับ นี่นะครับชิลจริงๆนะครับ ผมก็อาจจะรบกวนรีวิวในรถไปเลยแล้วกันนะครับระวังคนข้ามถนนครับ
ค่ะ
ไม่ต้องรีบครับ
ค่ะ
มีคนบอกชิลมากค่ะสวยงาม
ค่ะใช่ค่ะชิลมากๆ
ชิลชิลจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่รู้สึกเลยรู้สึกปกติเฉยๆรู้สึกเหมือนหน้าตึงขึ้นเฉยๆไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเจ็บหรือว่า รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรน่าตัดสินใจน่าทำตั้งนานแล้วเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าเออเราจะต้องแบบออกจากบ้านไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยพอดีรูปเปียกน้ำครับ ห <laughs> น้าเย็นเลยครับขอโทษทุกคนนะครับให้ดูปัญหานะครับตรงแก้มนะครับอันนี้แล้วนี่คือทำเสร็จ หลังทำทันทีก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับหลังทำทันทีนะครับเมื่อวานเลยนะครับวันนี้ก็คืออย่างนี้มาเลยนะครับ เมื่อคืนนอนที่ไหนครับเนี่ย
นอนโรงแรมข้างๆข้างๆคลินิกเลยค่ะ
ครับผมแล้วนี่ตอนนี้คือถึงหน้าไอคอนเลยนะครับ สถานที่นะครับตรงนี้นะครับเราพอเลี้ยวไฟแดงออกมาก็ จะเป็นห้างไอคอนนะครับว่าสามารถมาซื้อของเนี่ยครับตามรถสีขาวข้างหน้าไปเลยครับ
เราเลี้ยวตรงนี้เหรอเดี๋ยวข้างหน้า โอเคค่ะ
นี่นะครับ
ใกล้มากเลย
ใกล้มากเลยครับตามเลี้ยวซ้ายไปครับหาที่จอดได้เต็มที่เลยครับวันนี้เห็น iPhone ตัวใหม่มาด้วยนี่ จัดเลยไหมครับเนี่ย iPhone 13เลยนะ
จะดีเหรอคะ
นี่นะครับวันแรกเลยก็จะพามาซื้อ iPhone เลยครับ แล้ววันนี้จะกินข้าวปกติไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินข้าวกินได้ไหมเนี่ย
ทานได้ค่ะทานได้ปกติเลยทุกอย่างใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติเลยค่ะทุกอย่างไม่มีงดห้ามอะไรเลยอุ๊ย
ระวังระวังระวังคันนี้ระวังคันนี้
อุ๊ย
ถอยก่อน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  ขึ้นไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เราต้องระวังครับคันนี้คือติดข้างบนนะครับ รถสูงครับเข้าไม่ได้นะครับใครมีรถสูงนะครับอย่ามาช่องนี้นะครับผม อันนี้นะครับ เป็นอุทาหรณ์ให้ คนดู
อุทาบู
ในการมาเที่ยวห้างนะครับ นะครับนี่นะครับระหว่างนี้ดูรูปก่อนทำเพลินๆนะครับ เมื่อวานนี้ผมจำหน้าเขาไม่ได้เลยนะคือหม
เอาหมอผ่าตัดเสร็จยังจำไม่ได้
อผ่าตัดบอกว่าไง
แล้วคืองงมากคือแบบเมื่อกี้สวยว่าคุณหมอมาอะไรเงี้ยคุณหมอบอกเอ้าคนไข้ฉันเหรอ
คนไข้ยังงงเลยเอ้ยหมอยังงงเลย
ทำไมสวยขนาดนี้ โอ้ย เขินคุณหมอนะดีใจมาก
ดีใจไหม
ดีใจมากๆเลยค่ะ
นี่นะครับขับรถได้ปกติครับตอนนี้ให้ดูเวลาเข้าโค้งนะครับนี่นะครับ แหม smooth มากเลยนะครับ นี่เรามารีวิวห้างกันหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับบัตรนะครับ
ค่ะ
กดได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ Please raise your hand over the sensor.
เดี๋ยว นะ
ไม่ถึง
กรุณารับบัตรค่ะขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
โอเคค่ะแขนสั้นไปนิด
แขนสั้นไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับ
โสดอยู่นะคะ
อะไรนะ
โสดอยู่นะคะ
โสด ก็มาด้วย ตอนนี้นะครับกำลังวนหาที่จอดนะครับก็ใครที่
เออ
อยากจะมาทำศัลยกรรมนะครับคลิปนี้ผมก็จริงๆจะมาให้ดู เอายามาให้คนไข้และให้ดูรีวิวบังเอิญฝนตกก็เลยยาวเลยครับมานั่งไปเป็นเพื่อนเขาครับ ก็ทีมงานก็ขออภัยด้วยครับวันนี้ผมอาจจะเข้างานช้าหน่อยนะครับ ต้องมารีวิวนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับถอยรถได้ปกตินะครับ สบายครับผม สักพักหนึ่งโค้มครับ ไม่โค้มนะครับ
ไม่ครับ
นี่นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาทำนะครับ ลองดูตัวอย่างของคุณ A ก็ได้ครับ
เขาคิดว่าตัวจะต้องลงก่อนแม่เพราะว่าจะติดไหมเอ่ย
อ๋อเหรอ
โอเคครับ
ได้เดี๋ยวคุยก่อนคุยตรงนี้ก่อนรีวิวนี้ก่อนเดี๋ยวลงทีเดียว
ได้ครับได้ครับ
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วยังไม่ได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเมื่อกี้
โอเคครับเรียบร้อยจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จอดรถเสร็จเปิดไฟนิดนึง
มืดไหม โอเคมืดไหม
นี่นะครับ
เอ๊ะ
จะ
อืม
เห็นหน้าชัดๆจะจังๆทันทีนะครับหลังจากที่เราคุยกันมาไม่รู้กี่นาทีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แป๊บนึงนะครับที่แคบมากเลย ไฟมัน
โอเคได้ไหมเอ่ย
ได้ไหม
มีอีกไหมไฟ
โอ้โหนี่นะครับปัญหาที่เจอตอนแรกคือยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อยรูปพอดีรูปก่อนทำเปียกน้ำขอโทษที <laughs> ฝากถือหน่อย
<laughs> ก็คือว่า คือก่อนที่มาคือเคย ฉีดสารเติมเต็มแต่ว่าน่าจะเป็นซิลิโคนนะคะเพราะว่าไม่สลายแล้วพอนานวันไปก็ทำให้หย่อนคล้อยลงมาห้อยลงมาแก้มก็คือจะห้อยก็จะดูเหมือนคนแบบมีอายุอะค่ะก็เลยแบบว่าคิดว่าอยากจะเอาเลาะออกแล้วก็ดึงหน้าให้มันตึงอะค่ะก็ศึกษาอยู่นานว่าจะแบบทำที่ไหนดีเพราะว่ากลัวปัญหาที่ว่าทำแล้วไม่จบแล้วก็กลัวปัญหาที่ทำแล้ว ต้อง พักฟื้นนานเพราะว่าคิดว่าในจินตนาการคิดว่าการเลาะจะต้องแบบว่า ต้องบวมต้องช้ำอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็เห็นเคสรีวิวเยอะจาก ที่คลินิกคุณหมอธีรพรก็คือว่าคือทำแล้วก็แบบสามารถใช้ชีวิตปกติได้หรือว่าก็ไม่บวมไม่ช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองตัดสินใจมาทำดูแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยค่ะเพราะว่า ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือว่าเพิ่งทำเมื่อคืนตอน2-3 ทุ่มตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่าย
บ่าย 3 โมงครึ่ง
บ่าย 3 โมงครึ่งก็คือว่าจากมาล้างแผล อะไรเสร็จแล้วคุณหมอที่คลินิกดูแลดีมากสระผมล้างแผลอะไรให้อะค่ะแล้วก็เลยออกมาใช้ชีวิตมาช้อปปิ้ง มาทำอะไรไลฟ์สไตล์ของเราได้ปกติเลยค่ะ
ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตวางเทียบหน่อย เพราะว่าหลายคนบอกว่าคนเดียวกันหรือเปล่าหรือแบบบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เปิดได้ปะ
เปิดได้ค่ะ
เปิดได้เปิดให้หน่อยนะจะได้สว่างหน่อย
แต่ว่าแสงจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
พอดีหน้าไม่ค่อยชัดนะครับตอนนี้
ได้ค่ะ
คนไข้กำลังเปิดประทุนให้ผมอยู่นะครับ จะได้เห็นหน้ากันชัดๆ
เดี๋ยวนะคะ อ๋อข้างหลังปิดไอ้นี่ไว้อยู่อะค่ะ
ปิดเปิดไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นไม่เป็นไร
ข้างหลังปิด
ไม่เป็นไรครับปิดไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับ
โอเคโอเคค่ะ
นี่นะครับสำหรับคนที่อยากจะมานะครับ ที่อยากจะมาทำเหมือนน้องเอนะครับ
ค่ะ ตัดสินใจทำเลยค่ะยิ่งตอนแรกก็แบบ เราจะเสียเวลากับการที่เราแบบว่าเขาเรียกนะไม่แบบ ยังไม่มั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะเราก็กลัวว่า เอาตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันกลัวว่าแบบว่าจะต้องมาพักฟื้นหรือว่าต้องแบบเราก็ยังอยากใช้ชีวิตแบบยังเคลียร์งานอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเอ้ย คือก็คือทำเสร็จแล้วเราก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะไม่ต้องมาเดินห้างมาทำใช้ชีวิตทานข้าวได้อะไรได้ปกติเลยอะค่ะใช้ชีวิตได้ปกติทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยอยากเชิญชวนถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเคสเดียวกับเอนะคะเรื่องที่แบบแก้มหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาทำได้เลยค่ะ ปีนี้เอก็อายุ40กว่าแล้ว
มีคนถามอายุมาบอกเลย40กว่า
ใช่ค่ะ40กว่าแล้วแต่กว่าเท่าไหร่ลองทายกันดูก็ได้นะคะ
อันนี้ขอดูรูปก่อนทำหน่อยดูก่อนทำหน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้คือมีคนถามว่าคุณเอทำอะไรบ้างครับผมเมื่อวาน
ก็มีดึงหน้าแล้วก็เลาะส เหลวค่ะดึงหน้าแล้วก็เลาะสารเหลวค่ะ ตรงแก้มนะคะ
นี่นะครับ แล้ววันนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวจริงสวยมากเลยแต่ว่าเราเป็นรถมืดมากเลย
อืม
ให้ดูคร่าวๆก่อนนี่นะครับ
ค่ะ
ให้ดูกันจะจะจังๆนะครับ เนี่ย นี่นะครับ
ดูแผลไหมคะแผลเนียนมากเลยนะคะ
เปิดได้เปิดสามารถเปิดได้ไหม
นะคะ ได้ค่ะดูแผลได้เลยนะคะ
นี่นะครับ นี่ทำไปเมื่อวานนะครับ
ใช่ค่ะ
ตึงเปี้ยเลยครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งหน่อยฝั่งหนึ่งหน่อย นี่นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ผมก็ ช่วยได้เต็มที่แล้ว <laughs> นะครับผมใครที่อยากทำนะครับ ก็เชิญได้ที่ธีรพรคลินิกเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เขาดูรูปอีกทีหนึ่ง เผื่อใครเข้ามาใหม่นะครับ นี่นะครับ ปัญหาเดิมที่เจอนะครับ อันนี้นะครับ ช่วงแก้มนะครับ ช่วงแก้ม ห้อยนะครับ หย่อนคล้อยนะครับ ก่อนวัยแล้วก็ กังวลใจมากเลย แล้วก็อยากจะมาทำนะครับ แล้วก็นี่วันนี้ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติขับรถได้มาห้างได้ ไปเที่ยวได้นะครับผม นี่จริงๆผมก็อยากจะถ่ายต่อนะเพราะว่าเกรงใจคุณเอเพราะว่า คุณเอเนี่ยเขาก็จะมีชีวิตของเขาบ้างไงชีวิตส่วนตัวเผื่อเขาจะไปเที่ยวไปอะไรของเขานะผมก็อาจจะไม่อยากรบกวนเขามากถ้าใครอยากจะดูต่อเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวให้แล้วกัน เป็นคลิปหลังทำ1วันนะครับ
ค่ะ
ติดตามด้วยนะครับใน YouTube นะครับธีรพรคลินิกนะครับ
ค่ะ
จะเป็นคลิปหลังทำของคุณเอนะครับ หลังทำ1วันเนี่ยไปไหนบ้าง นะครับผมอย่างนี้ผมก็จะจบไลฟ์เลยกันเนาะ จะได้ไม่รบกวน
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ